5 ท่านอน มูฟออน 5 ปวด นอกจากจะช่วยฟื้นฟูระบบต่างๆในร่างกาย ช่วยรีเฟรชสมอง ขจัดความอ่อนเพลีย การนอนยังช่วยแก้ ปัญหาสุขภาพ เจ็บเนื้อไม่สบายตัว ลองจัดท่านอนให้ถูกท่า ก็จะช่วยบรรเทาอาการได้นะคะ 1 แก้ปวดคอ นอนหงาย ใช้หมอนเพื่อสุขภาพ ที่มีทรงโค้งรองรับต้นคอ ให้ศีรษะรับคอ อยู่ในระนาบเดียวกัน จะช่วยกระจายแรงกดทับ ทำให้ไม่ปวดคอ 2 แก้ปวดไหล่ นอนตะแคงข้าง ไม่ทับข้างที่ปวด ยื่นแขน มากอดหมอนด้านข้าง ไหล่และแขน จะอยู่ในท่าที่เหมาะสม ช่วยลดอาการปวดเมื่อยไหล่ จากการใช้งาน เช่น สะพายของหนัก 3 แก้ปวดหลัง ให้นอนตะแคง เอาหมอนหนุนไว้ระหว่างขา กระดูกสันหลังและสะโพก จะอยู่ในท่าปกติ ช่วยให้หายปวดหลัง 4 แก้ปวดท้อง กรดไหลย้อน นอนตะแคงซ้าย หัวสูง งอเข่ามาข้างหน้า ถุงเก็บอาหารในกระเพาะเราอยู่ด้านซ้าย การนอนตะแคงซ้ายทำให้หูรูด หลอดอาหาร อยู่สูงกว่าระดับ กรดในกระเพาะ ลดการไหลย้อนของกรด 5 แก้ปวดประจำเดือน นอนหงาย หนุนหมอนใต้เข่า เป็นท่าที่ปล่อยให้ร่างกายผ่อนคลายสบายๆ ไม่มีแรงกดทับไปกระตุ้นอาการปวด เป็นท่านอนที่สบายๆเพื่อสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขในชีวิตประจำวันทุกๆวันนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ